สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับก็กลับมาเจอกับพี่มิกอีกแล้วนะครับกับอ่า Mickey Journey USA นะครับแล้วในวันนี้เราก็มาต่อกันนะครับเรื่องของหมอคนเก่งของเรานะครับพี่อ๋อยนะครับก็พี่อ๋อยครับก็ขอบคุณนะครับที่กลับมาคุยกันต่อภาคสองนะครับ
ค่ะ สวัสดีทุกคน
โอเคก็ภาคแรกเราก็รู้กันไปแล้วนะว่ากว่าที่พี่อ๋อยเนี่ยจะมาเป็นหมอที่อเมริกาใช่ไหมเราก็ต้องสอบ ยู เอส เอ็ม แอล อี ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วก็มาสอบอ่า step สองที่นี่แล้วก็จนได้ step อ่าสามแล้วหลังจากนั้นก็ต้องไปทำ matching แล้วก็เป็นอ่า resident ก็คือเป็นหมอฝึกหัดในโรงพยาบาลแต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นนะก็ต้องแบบเหมือนกับก็ต้อง maintain สถานะเป็นวีซ่านักเรียนต้องแบบคอยไปทำแบบ build profile เสียเงินก็พอสมควร แต่ว่าผลสุดท้ายในความพยายามเนี่ยมันก็ส่งผลกับให้เราในจุดที่เราสามารถไปในสิ่งที่เราฝันได้ใช่ไหมที่พี่อ๋อยเนี่ยก็ได้เป็นหมอสูหมอสูภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ โอ บี ใช่ป่ะหรือว่ามัน
ใช่เป็น obstetrician and gynecologist
มันย่อ อ๋ออืมก็กว่าจะมาเป็นหมอสูเนี่ยพี่อ๋อยก็คือเหมือนกับว่าถ้าไปฟัง
อือฮึ
episode แรกเนี่ยก็ คือเหมือนมีประสบการณ์โดยตรงแล้วตอนที่เกิดมาจากท้องแม่แล้วก็แบบว่าเราต้องเล็กกว่าคนอื่นเนี่ยก็เลยอยากจะมาช่วยแบบอ่าคุณแม่ทั้งหลายอะให้แบบว่าทุกอย่างผ่านไปด้วยดีใช่ไหมแล้วคราวเนี้ย
อืม อืม
เราก็ทิ้งท้ายกันไว้อ่าขำๆนะครั้งก่อนว่าโอ้ยตอนเป็นอ่าหมอฝึกหัดนะได้เงินนิดเดียวอยู่นิวยอร์กได้สี่หมื่นห้าหมื่นถ้าไม่พอใช้ออกนิวยอร์กแบบค่าบ้านก็สามพันแล้วเนอะบอกว่าช่วงนั้นก็
ใช่ถูก
กินกินแกบนะช่วงนั้นเออครับแล้วตอนนั้นพี่อ๋อยเป็น residency กี่ปีนะสามปีป่ะที่นิวยอร์ก
สี่ปี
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 เราคิดดูจากสี่หมื่นนี่สี่ปีได้เท่าไหร่หกหมื่นใช่ไหมหกหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นเนาะ
อือฮึ
เออก็ก็ถือว่าก็เยอะขึ้นแต่มันก็ยังไม่ค่อยพอนะแต่ว่าสำหรับอาชีพอื่นนะเจ็ดหมื่นก็ถือว่าค่อนข้างโอเค
ใช่ ถือว่าดีถือว่าดีใช่ถือว่าดีเลยอืม
เออ ใช่แต่ว่าคราวนี้พอจุดอ่า จุดหมายคือหลังจากนั้นใช่ไหมก็คือนอกจากที่เราได้ทำในสิ่งที่เราฝันหลังจากจบ residency เนี่ย คือพี่อ๋อยคือต้องสอบเขาพอเราจบปุ๊บเราจะสอบอ่า license ใช่ไหมหรือว่ามันมันเรียกว่า certify
License เนี่ยมันจะมันจะเป็นมันจะมีสองอย่างมันมันมี license เพื่อที่จะเราจะ practice ได้ในแต่ละ state ถ้าเกิดว่าเราจะไป state อื่นเราก็ต้อง apply license ของอีก state หนึ่งเพราะว่าเหมือนกับอเมริกาในแต่ละ state เขาจะมี requirement ไม่เหมือนกัน
อืม
อืม แล้วก็ board certification เนี่ยจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เหมือนกับว่าเป็นตัวที่ เอ่อ เหมือนกับว่า approve เราอะว่าเราเป็นเราได้รับการยอมรับแล้วว่าใน การที่เราเรียนมา knowledge ของเราแล้วก็ skill ของเราเนี่ยเป็นมาตรฐานในในสาขาวิชานี้ เพราะฉะนั้นเวลาสอบเวลาทำ residency เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีช่วงเวลานึงที่เรายังไม่ไม่เริ่มงานอย่างเงี้ยแต่ของพี่ไม่ได้สอบเลยพี่มีสองบอร์ดเอ่อพวกเอ่อ surgical field จะมีสองบอร์ดเป็น oral board กับเป็นเอ่อเอ่อเป็น written board first แล้วก็เป็น oral board written board เนี่ยจะสามารถสอบได้เลยเหมือนกับว่าเขาจะ test ความรู้ของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า oral board เนี่ย เอ่อพอหลังจากที่สอบ written board เสร็จแล้วเขาจะให้เวลาเราไป collect case อย่างเช่น C-section หรือไม่ก็ vacuum หรืออะไรเงี้ยแล้วก็มา ใส่ใน logbook ของเรา hysterectomy เป็น vaginal hysterectomy หรือเป็น laparoscopic hysterectomy แล้วก็ hysteroscopy อะไรทุกอย่างเอามาเอามาใส่ใน case log ของเรา เขาจะมี requirement ว่า hysterectomy ต้องทำ ทำกี่เคส แล้วก็เอามาใส่ และหลังจากนั้นเนี่ยพอเวลาการสอบ oral board เนี่ยเขาก็จะเอาเคสที่เราเขียนลงไปนั่นแหละเอามา test เรา
อืม
แล้วก็จะมี
อ๋อ
examiner เป็นสามคนเรียง แล้วก็จะคอยยิงคำถามเรา
อ่า
ยิงคำถามยิงจนกว่าสิบห้านาทีน่ะก็คือต้องยิงยิงคำถามเราจน พาเราลงคูอ่ะหรือไม่ก็แบบเราก็ชนะใจเขาว่าเออเราผ่านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีทั้งหมดรู้สึกว่าจะเจ็ดแปด station
ไม่แต่แต่คราวนี้ คราวคราว คราวนี้คือคำถามคือมันจะเป็นแบบคล้ายๆเป็นคำถามหรือมันจะต้องปฏิบัติโดยต้องเราต้องไปโชว์ให้เขาดูไหมว่าทำข้อทำยังไง
ไม่ไม่ต้อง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 ปฏิบัติเอ่อเป็นคำถามแต่ว่าคำถามเอามาจาก
อ๋อ
สถานการณ์จริงที่เราเจอ หรือไม่ก็เป็นสถานการณ์ที่เขา
อืม
first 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 question เขาจะมีใน monitor เขาจะเป็น scenario ที่เขาเขาสมมติมา แล้วเขาก็ถามมาว่า differential diagnosis อะไร แล้ว you จะส่งแลบอะไรที่จะได้ได้เพื่อที่จะได้คำตอบว่าคนไข้เป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วคือเราก็คุยกับเขาตาม scenario ที่เขาให้มา แล้วก็คำถามถัดๆไปจะเป็น
อืม
case log ที่เราใส่ไปให้เขาอ่ะเขาก็จะพาเราลงคูอ่ะเออเขา เพราะเพราะเพราะพวกนั้นเขาจะเป็น top ของเป็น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 
อ่า
leader ของของของ field นี้อยู่แล้ว อย่างเช่นพวกคนที่เขียน
อ่า
standard textbook อ่ะคือเราได้เจอตัวจิตเป็นเป็นตัวจริง
อ๋อ โห
ๆ ของเขาว่าตอนที่เราสอบ oral board นี่แหละบอกโอ้มาแล้วคือคนนี้เราไม่เคยเราเจอเจอแต่ใน
yes
standard textbook เนี่ยคือตัวจริงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
สู้ไม่ได้ละ <laughs> ลงครู
เออคือจะแบบว่าสั่นแบบโอ้โหตายแล้วจะตอบถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ นั่นน่ะดิแล้วคือสุดท้ายคือคือคือเราก็ผ่านมาได้เนาะใช่ป่ะแล้ว
ใช่
แล้วพอผ่านมาได้ปุ๊บเขาก็ถือว่าเราแบบ certify เลยไหมคือต้องไปแบบ apply ไหม
ใช่
อืม
เอ่อ certification พอได้มาแล้วแล้วก็ต้องมีการ renew ทุกทุกปีเขาจะจะมีเหมือนกับว่าเอ่อ
อ๋อ
article ให้เรา read แล้วก็ต้องต้องผ่านต้องตอบคำถามให้ถูกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เอ่อถึงจะผ่านถึงจะเอ่อ
อืม
recertify ได้ทุกปี
โอ้ยสุดยอดเลยแล้วคราวเนี้ยคือคืออยากรู้ตรงหนึ่งก็คือก่อนที่เราจะไปคุยแบบว่างานที่เราเริ่มทำงานแรกอะไรเงี้ยใช่ป่ะช่วงที่พี่เป็น residency นะคือมันมีคนต่างชาติคือเราเป็นเราทำงานกับคนอเมริกันด้วยกันแล้วก็คนต่างชาติไหมหรือว่ามันแยกว่าต่างชาติกับอเมริกันเวลาเราเป็น residency
โอ้ไม่นะทุกคนก็รวมกันเป็นเออใช่เป็นเป็นโปรแกรมเดียวกันเออเพื่อนที่มีมาจากเมืองจีนมาจากอินเดียมาจากเอ่อ
รวมกัน อ่า
Eastern European country เป็นรัสเซียก็มีแล้วก็เป็นอเมริกันผิวดำก็มี
อืมแล้วเออ ที่ทำมาแบบเคยเจอคนไทยที่มาแบบคิดว่าคนไทยมีมากหรือน้อยที่มาทำแบบอย่างเราอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่สายงานนี้อย่างเงี้ยแบบมาสอบยูสมาก็เป็นหมออย่างเงี้ยคือเคยคุยกับคนอื่นไหม
เคยคุยนะแต่ไม่ใช่คนไทยเป็นเอเชียแต่ว่ารู้สึกว่าสาขาของพี่ไม่ค่อยมีคนไทย
อืม อ๋อก็คือที่ทำมาไม่ค่อยเห็นเลย
ส่วนใหญ่คนไทยจะเป็น internal medicine
อ๋อโอเคก็คือเราก็ค่อนข้างแปลกกว่าคนอื่นนะ
อืม
<laughs> ก็
ค่อนข้างแปลกแปลกแล้วแปลกแล้วแหวกแนว
เออ แหวกเออแหวกแนวก็ก็ก็ดีก็คือถือว่ายากแล้วคราวเนี้ยเรารู้สึกอย่างแบบสมมุติว่าบางทีเขาบอกว่าเอเชียแบบว่าเราเป็น immigrant เนี้ยคือภาษาเราก็คือพยายามแค่ไหนคือสำนงสำเนียงแล้วเราก็ยังเป็น immigrant อยู่เนี้ยคือเรารู้สึกอ่าแบบ pressure ไหมเวลาเรา เหมือนกับว่าทำอาชีพหมอเพราะทุกอย่างมันต้องแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรเงี้ยคือเราแบบมีปัญหาเรื่องภาษาเรื่องอะไรไหมอะไรตรงเนี้ย
มี
อืม
มี resident ปีแรกปีแรกปีที่สองเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องแรกคือเขาจะช็อกเพราะว่า อยู่ที่ว่าโปรแกรมที่เราไปทำเนี่ยอยู่ที่เมืองไหนถ้านิวยอร์กเนี่ยมันจะเป็นเมืองที่มันค่อนข้าง
อืม
fast pace อยู่แล้วไงแล้วคนไข้จะ
อ่า
rough เหมือนกับว่าใน rough area ที่ทำ resident ใน Bronx มันจะเป็น rough area อยู่แล้วคนไข้เขาจะไม่
อ่า
เขาไม่ไม่ไม่มีเขา behave ไม่ดีอ่ะ
อ่า
บางทีเขาจะพูดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าดูถูกเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ซึ่งมันก็ต้องมีอยู่แล้วเป็น culture shock เป็นเป็นเรื่อง language barrier มีมีอยู่แล้วแต่ว่า เหมือนกับว่าเราต้องใช้ภาษาทุกวันที่จะ
อ่าฮะ
communicate กับคนอื่นคนที่เป็น resident ด้วยกันเป็น attending หรือไม่ก็เป็นคนไข้มันจะเหมือนกับว่า push ให้เราใช้ภาษาอยู่ทุกวันแล้วเราก็จะ get used to it ไงก็คือ
อืม
eventually you, you will be able to use the language in that uh, level to communicate อยู่ดีไง
อืม อืม ใช่ก็คือเหมือนกับว่าเราก็คุยกันไปทุกวันใช้ภาษาอังกฤษทุกวันมันก็จะได้กันไปเองแต่คราวเนี้ยคือหมอมันก็จะมีพวก
อืม ใช่
wording พวกศัพท์เฉพาะใช่ไหมแล้วคือเราจะต้องแบบมาแบบเหมือนกับว่าเราก็ยากอยู่แล้วเราต้องมาจำศัพท์เฉพาะเยอะอีกอย่างเงี้ยมัน
อืม
มันรู้สึกแบบลำบากไหมหรือว่าตอนเรียนเมืองไทยมันก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วเลยรู้สึกว่ามัน
ไม่ไม่ลำบาก technical term ของของของเอ่อของ medicine เนี่ยจะเป็นเหมือนกับที่เราเรียนมาที่เมืองไทยไม่ไม่มีไม่มี problem ตรงนั้นเลยเพราะว่าเวลาที่เรียนที่เมืองไทยเนี่ย standard textbook จะเป็นของอเมริกาอยู่แล้ว
อืม
คือคนที่เป็น author ที่เราเห็นมาเอ่อทั้งทุกอย่างทุกสาขา internal medicine หรือไม่ก็พวกเอ่อ surgery หรือ โอ บี จี วาย เอ็น อะไรพวกเนี้ยเขาจะเป็นเอ่อเราเรียน textbook ของเขามาอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้น technical term จะไม่ไม่มีปัญหา แต่ที่มีปัญหาคือสิ่งที่เราจะไปเอ่อ communicate กับคนไข้
อืม
อืมเอ่อเพราะว่าเราจะไป communicate เราจะบอกเขา ให้มันเป็นภาษาที่มันเป็น technical term ไม่ได้เนี่ย
อ๋อโอเค
มันเป็น jargon ของเขาก็จะไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นแปลจาก
อืมอืม
technical term เป็น layman เป็น layman language ที่เราจะอธิบายให้เขาให้เขาเข้าใจเพราะ
อ่า อืม
communication skill ที่นี่ถือว่าสำคัญมากเวลาเราคุยกับคนไข้เราต้องเราต้อง make sure ว่าเขาเข้าใจนะสิ่งที่เราจะทำเอ่อสิ่งที่เราทำให้เขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำเป็นเพราะอะไรเพราะเราต้องไป take informed consent จากเขาต้องเออต้องต้องเพราะฉะนั้นเขาต้องจะเขาต้องเข้าใจว่าเราจะทำอะไรให้เขาบ้างอะไรเงี้ยอืม
อืม อืมสุดยอดเลยแล้วแล้วคราวนี้โอเคก็เราก็ข้าม step มาจาก residency นะผ่านมาทุกอย่างลงตัวเราสอบได้ license แล้วครั้งก่อนที่เราทิ้งท้ายไว้ก็คือแบบว่า average ของอาชีพหมอในสายงานของพี่เนี่ยคือก็อยู่ที่เมืองใช่ไหมซึ่ง อ่าสองแสนเนี่ยถือว่าเป็น common แบบว่าสองแสนดอลลาร์ต่อปีถือว่าเป็น common มากที่แบบว่าหมอการเริ่มต้นนะแต่ว่าของพี่อ๋อยเนี่ยก็แบบว่ายิ่ง extreme เข้าไปใหญ่ก็คือแบบว่าไปหา area ที่อาจจะนี้หมอที่เป็น โอ บี ใช่ไหมก็รายได้สตาร์ทอัพที่ทำโรงพยาบาลก็ปาเข้าไปเท่าไหร่สองแสนห้าหมื่นเหรียญต่อปีสำหรับงานเริ่มแรกนะคือมันก็
อืม อืม อืม
เป็นพ่อเป็นแม่ก็คงภูมิใจนะแบบว่าโอ้โหอุตส่าห์ spend เงินไปเกือบสิบปีให้ลูกนะ เงิน เงินปีแรกได้สองแสนห้านี่เท่าไหร่อะคิด เออยี่สิบห้าสามเจ็ดสิบห้าปีนึงเกือบสิบล้านนะสิบล้านบาทนะใช่ป่ะ
อืม อืมอืม
โอ้โหแบบอาชีพอะไรวะปีนึงเกือบสิบล้านบาทสิบปีมีเงินร้อยล้านโอ้โหเนี่ย
อืม tax ไงเสีย tax ที่นี่
เออ
tax เยอะมากเลย
เออใช่เพราะว่าอย่างที่คนรู้นะอเมริกาแบบว่ายิ่งรายได้สูงนะ tax ปาเข้าไป max สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เงี้ยเออใช่ไหม tax หายไปเกือบครึ่งอะไรเงี้ยเนาะก็ลำบาก
อืม อืมอืม
แต่คราวเนี้ยโอเคว่าอยากรู้ประสบการณ์ที่โอเคพี่ย้ายไปทำงานเป็นหมอในโรงพยาบาลจริงๆใช่ไหมแล้วช่วงที่
อืม
transfer จาก resident ไปเป็นหมอเนี่ยเราต้องไป apply ต้องเป็น match หรือต้องไปอะไรไหม
ไม่มีนะมีแต่ต้องไป interview
อืม
เอ่อ ซึ่งการ interview งานเอ่อในในการในการไป attending ในโรงพยาบาลทุกที่ก็จะเหมือนเหมือนกันแหละเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าเรา performance ดีเอ่อเรา เรา get along get along กับเขาแล้วก็เหมือนกับว่าเขารู้ว่าเราจะ contribute กับให้ให้อะไรบ้างกับกับโรงพยาบาลนั้นอะไรเงี้ยเขาก็จะเลือกเราอยู่แล้วแหละเขาก็จะเลือกเราอยู่แล้วเออ
อืม
ส่วนแล้วก็แล้วคือเอ่อ recommendation letter จากจาก program director หรือไม่ก็จาก attending อะไรเงี้ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งด้วยที่จะรู้ว่าเออเราทำงานหนักหรือเปล่าเราเป็นเรา performance ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ของพี่อะตอนที่พี่ทำ
อ่า
resident พี่เป็น valedictorian ด้วยไงเป็นหนึ่งใน
อ่า
number one ใน class แล้วก็ได้รับเป็น resident of the year สองปีซ้อน
โห โอ้โห
เออเพราะฉะนั้น recommendation letter ของพี่จะ strong เออแล้วก็คือเหมือนเหมือนกับที่พี่พี่อาจจะเป็นมือขวาของ program director อยู่แล้วเพราะว่าเวลาเวลาเขามีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกเราตลอดเลยว่าให้เราไป
อ่าฮะ
scrub กับเขาแล้วต้อง scrub in กับเขาเขาจะเขาจะเรียกเราตลอดว่าเออก็เพราะฉะนั้น recommendation letter ของพี่จะจะ strong เหมือนกันก็คือไม่ค่อยมีไม่มีปัญหาในการเข้าทำงานเท่าไหร่
โอ้ก็เยี่ยมเลยคราวเนี้ยพอสมมุติเราได้ไปทำงานเป็นหมอจริงๆแล้ว แล้วคืออยากรู้ความรู้สึกครั้งแรกที่ทำคลอดเนี่ยคือเรารู้สึกยังไง
โอ้ยกลัวกลัวกลัวมากกลัวมากแบบ nervous มากเลยเพราะว่ามันจะมันจะเหมือนกับว่าเราพ้นจาก
<laughs>
residency จะไม่มีใครมาคุ้มคุ้มหัวเราแล้วไงจะไม่มีใครที่จะมาคอยแบบว่าเช็คเราว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยไงคือพี่จำได้ว่าเคสแรกที่พี่ทำอ่ะเออเป็น
อ่า อ่า
C-section ของคนไข้ที่ไม่เคยไม่ไม่มี prenatal care มาก่อนเลย
อ่าฮะ
เป็น African American female แล้วก็ เราไม่รู้ด้วยว่าเขา gestational age เท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่เคย มี prenatal care มาก่อน
อ่า
แล้วก็เขามี complication ก็เป็น hypertension แล้วก็ ความดันสูงมากตอนนั้นรู้รู้สึกว่าจะ สองร้อย สองร้อย over หนึ่งร้อย แล้วคือมันเป็นเคสที่ complicate ไงคือนอกจากนั้นแล้วคือเราไม่รู้ว่า gestational age เขาเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็คือ คือต้องเหมือนกับว่า pause ก่อนแล้วก็ take a big deep breath in แล้วก็เหมือนกับว่าเออเราเรียนอะไรมาบ้างเรารู้อะไรเกี่ยวกับนี้บ้างแล้วก็จะ manage เขายังไงอะไรเงี้ย
โหแค่ฟังก็แบบว่าขนลุกแล้วแบบว่ามัน
ก็คือให้ให้ยาให้ยาแล้วความดันแล้วก็เข้า
อืม
โอ อาร์ ไปเลยแล้วก็ผ่าเลย
โอ้โห
ทีนี้ผ่าตัดเนี่ยคนเดียวคือทุกคนอ่ะเวลา surgeon เวลาจบออกมาถ้าเกิด you ต้องผ่าตัดคนเดียวเนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามันจะเหมือนกับเป็นเป็นบทเรียนที่มันจะ test เราว่าเราจะ control ตัวของเราได้มากน้อยแค่ไหนเราจะรู้เราจะเหมือนกับว่า refer ไปถึงสิ่งที่เราเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยได้มากน้อยแค่ไหนตอนนั้นพี่ call เอ่อ partner พี่ด้วยแต่พอดีเขายุ่งในออฟฟิศเขาก็ ตอนที่เขามาก็คือเคสมันก็จบไปแล้วไงคือพี่ก็ผ่าเสร็จเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม สุดยอดแล้วแล้วคราวเนี้ยคืออยากเห็น moment ที่เหมือนกับว่าเห็นเด็กอะออกมาจากคนคนหนึ่ง moment นั้นอะแบบว่ารู้สึกยังไงแบบว่า
ก็ มันจะลุ้นไงว่าเอ้ยมันจะอยู่มันจะรอดหรือเปล่าวะเพราะว่าเด็กมัน
อ่า
preterm ได้ไงมัน preterm แล้วก็มี
อ่า
complication แต่ว่าเด็กคนนั้นก็รอดนะเขาก็เขาก็ transfer ไปไปไปโรงพยาบาลใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
โอ้สุดยอดแล้วแล้วคราวนี้ก็คือจากวันนั้นนะก็หลายปีเนาะก็คือทำคลอดครั้งแรกนะก็จนถึงวันนั้นจากวันเนี้ยคือพี่คิดว่าพี่ทำเคสมากี่เคสอะให้คนเกิดมากี่คนแล้วเนี่ย
โอ้ย หลังจากที่เอ่อเก็บเคสแล้วก็ไปสอบไปสอบเอ่อ on average นะที่นี่นะ โรงพยาบาลเล็กๆงั้นนะหมอทำหมอสูติเนี่ยจะ deliver ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ to หนึ่งร้อยห้าสิบ per year
อืม
เอ่อทุกอย่างรวมกันทั้งหมดทั้ง C-section แล้วก็ทั้ง normal เอ่อ vaginal delivery แล้วก็ยังไม่รวมเอ่อ จี วาย เอ็น surgery อีก เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราทำเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนกับว่า automatic คือทำทุกวันทำทุกวันทำทุกวันจน skill ของเราอะได้ได้ แล้วก็คือหลังจากที่พี่ต้องเก็บเคสแล้วต้องไปสอบเนี่ย แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ไม่เคยเขาเลยเพราะว่ามันจะมา
ว้าว
เอออัตโนมัติอยู่แล้วอืมอืม
ก็เป็นก็เหมือนทำงานปกตินะก็คือโหถ้าคำนวณแล้วก็เป็นพันคนเลยนะว่า
ใช่
<laughs> อืม
โอ้ยเยอะเยอะมากเยอะมากจนเราไม่นับแล้วอ่ะบางทีเราจำเขาไม่ได้หรอกแต่ว่า
เออ เออ อ่า อ่า
เวลาเราไปอยู่ในเมืองเล็กๆอย่างเงี้ยเขาจะมาทักเราเองว่า hey doc hey doc อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาโชว์ว่า
โห
baby ของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เวลาเราไปเดินวอลมาร์ทอะไรอย่างเงี้ยต้องคอยหลบคนไข้ว่าไม่งั้น
เออแล้วถามอีก moment หนึ่งคือจากที่ฟังมาก็เหมือน success ทุกเคสมีเคสที่แบบไม่ success ไหม
มี success มีมีพี่ไม่เคยมีนะพี่ไม่เคยมี dead baby นะแต่เพื่อนพี่ยังมี
อืม โอ้
dead baby แต่ว่าพี่เป็นคนที่เข้าไป
อ่า
involve เพราะว่าพี่อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลมากที่สุดเนี่ยขับรถไปประมาณสิบนาที
อืม อ่าฮะ
แต่เพื่อนพี่อยู่ประมาณยี่สิบห้านาทีเขาก็มาทีหลังไง
อ่า
พยาบาลเขาจะเขาจะเหมือนกับว่าเขาจะรู้ว่าเราเราอยู่ใกล้ใกล้โรงพยาบาลมากที่สุดก็จะคอเราก่อนอะไรเงี้ยพี่ก็มาผ่าแล้ว
อืม
baby ก็ dead ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
ว้าวก็แซฟไปตรงนั้นเนาะคราวนี้คือคือเราก็ทำตามหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วนะแล้วคราวนี้อ่าลองเปลี่ยนอีกประเด็นหนึ่งในขณะที่เราเป็นหมอเนี่ยเรา
อืม
interaction ระหว่างหมอกับพยาบาลอะเพราะว่าเคยอ่ารู้ว่าพยาบาลที่นี่ก็ทำงานค่อนข้างหนักใช่ไหมบอกว่าทำเหมือนคล้ายๆหมอเลย
อืม
แล้วในมุมมองของพี่ว่า interaction แบบพยาบาลเนี่ยเขาช่วยเรามากน้อยแค่ไหนในการแบบทำเคสหรือว่า interaction กับเรามีมากน้อยแค่ไหนกับพยาบาลเนี่ย
อยู่ที่ว่าพยาบาลเอ่อโรงพยในโรงพยาบาลระดับไหน
อืม
ส่วนใหญ่แล้ว ประสบการณ์ของพี่นะ ถ้าเกิดว่าไปโรงพยาบาลเล็กๆ ตาม rural area อย่างเงี้ย พยาบาลจะค่อนข้างที่จะ competent
อืม
เพราะว่าเขาจะ take care ทุกอย่าง เขาเจอมาทุกอย่างแล้วก็เอ่อ train เขา well train เนี่ยเขาประสบการณ์เขาเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็มันแตกต่างจากพยาบาลใน residency program ที่เรา train มา เพราะว่าพยาบาลพวกนั้นเขาเขาเขา monitor คนไข้แต่ว่าเขาไม่เขาไม่ปรับยาเอง เขาไม่ทำคลอดเขาไม่เขาไม่ดูอะไรอย่างนี้เลย แต่ว่าพยาบาลในโรงพยาบาลเล็กเขาทำทุกอย่าง แล้วเขาจะ call attending last minute เหมือนกับว่าคนไข้ต้องการที่จะ push แล้วนะหรืออะไรเงี้ย หรือไม่ก็เขาจะ call เวลา เออเออ you จะ you จะเอ่อให้ยาอันนี้ไหมจะอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะรู้ว่าว่าว่า ตอนไหนที่เขาควรที่จะถามถามคำถามเรา เพราะฉะนั้น
อืม
พยาบาลเนี่ยจะเป็น your eyes and your ears เหมือนกับว่าเป็นตัวที่บอกบอกอยู่ได้ว่า แล้วแล้วขึ้นอยู่กับว่าประสบการณ์ของเขาด้วยถ้าเกิดเขาเป็นพยาบาลที่อาวุโสมาก เป็น senior nurse แล้วเนี่ยเขาจะบอกเราได้เลยเหมือนกับเขาฟังก์ชันเป็นเหมือนกับเป็น co-worker อะเราที่เขาเป็นเป็น co-worker อะเราไม่ได้ที่เขาเป็นเป็น inferior ไง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น จะบอกเขาว่าเออเรา prefer อย่างนี้นะ ถ้าเกิดคนไข้ get to like six centimeter call me หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเขาเขาก็จะทำตามที่เราบอกคือคือจะ
อืม
coordinate กัน แล้วก็ เออเวลามีอะไรที่เขาไม่ไม่ไม่เข้าใจหรือว่ารู้สึกว่ามันไม่ชอบมามันไม่ไม่ normal เนี่ยเขาจะเขาจะ call เรา เพราะฉะนั้น
อืม
เออเวลาเรา treat เขาเนี้ยถ้าเกิดเรา nice กับเขานะ มันจะเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เหมือนกับว่า prevent เอ่อ malpractice suit ของเราอ่ะเพราะว่าเขาจะ call เราเวลาเวลาที่มันมีอะไรผิดปกติเขาจะ call เรา early
เยี่ยมเยี่ยมแล้วคราวเนี้ยคือก็สนุกนะเราคุยกันมาก็นะสอง
อืม
episode นะก็รู้เรื่องแบบว่า หลายๆมุมนะในวงการของหมอแล้วก็สิ่งที่พี่ทำเนี่ยคือแบบมัน มันเป็นสิ่งที่แบบคล้ายๆ inspiration แบบคนได้หลายคนนะเพราะว่าแบบบางทีคนไทยที่เป็นหมอหลายคนก็อยากจะมี passion มาอยู่ที่อเมริกาจะต้องมาทำอะไรเงี้ยแล้วแบบพี่อ๋อยเองก็แบบทำตรงนี้มาด้วย จากเริ่มต้นถึงตรงนี้ด้วยตัวเองใช่ไหมไม่ได้แบบพึ่งพาอะไรมากก็แบบ
อืม
ใช้ประสบการณ์จากตัวเองการเรียนรู้ใช้แบบมีกำลังใจจากที่บ้านแล้วก็เพื่อนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคราวนี้อยากอยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่า
อืม
ถ้าจะคุยไปเราคุยได้เป็นวันนะเรื่องพวกนี้นะแต่ว่าอยากให้แบบลองพูดสั้นๆว่าถ้าสมมุติแบบน้องๆอย่างเงี้ยที่สนใจอยากจะอ่าเราทำอาชีพหมออยู่หรือว่าอยากจะเป็นหมอในอนาคตเนี้ยเราอยากจะมีโอกาสมาที่อเมริกาอย่างเงี้ยคือถ้าพี่สามารถให้คำแนะนำของเขาที่แบบว่าพี่ไม่ต้องไปแบบ เป็นการ short time ของเขาให้มันทำให้มัน successful ขึ้นให้มันแบบว่าประสบความสำเร็จขึ้นพี่คิดว่าพี่ จะแนะนำเขาด้วยอ่าอะไรบ้างเช่นให้มาแบบสองสามตัวอย่างเนี้ยว่าเขาควรจะทำอะไรเพื่อที่จะมาถึงจุดเนี้ย
เออตอนแรกเนี่ยก็ต้องดูก่อนว่าอยากไปประเทศไหนแล้วแล้วเออ
อืม
ระบบการ train ของเขาว่าเป็นยังไงเพราะว่าแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน
อืม
เอ่อของประเทศไทยอย่างที่พี่บอกว่า Apple to Apple เลยกับอเมริกาทุกอย่าง compare กันได้เลย เออแล้วก็ อยากให้เหมือนกับว่าเริ่มหาข้อมูลตั้งแต่เนิ่นๆเพราะว่าเวลาที่พี่ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในหัวพี่ว่าพี่อยากที่จะสอบ ยู เอส เอ็ม แอล อี หรือว่าอยากที่จะมา train ที่นี่แต่ว่าเห็นเพื่อนๆถือหนังสือแล้วก็เออคุยคุยกันว่า ยู เอส เอ็ม แอล อี หรืออะไรเงี้ยเราเราไม่เราไม่ได้เคยเอ่อค้นหาข้อมูลของเราเองไงว่ายังไง
อืม
จนถึงวันที่แม่บอกว่าเออมาได้แล้วนะอะไรเงี้ยเราถึงอยากเราถึงค้นหาข้อมูลเพราะฉะนั้น language barrier มันเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเหมือนกับว่าเวลา research หาข้อมูลมันจะ take time หน่อย
อืม
แต่ปีหนึ่งเลยอะตั้งแต่แบบ เข้า medical school ไปเริ่มแรกเลย ไม่เป็นไรถึงยังจะไม่ได้สอบหรืออะไรอย่างเงี้ยให้หาข้อมูลไว้ก่อนเข้าไปที่ ยู เอส เอ็ม แอล อี ดอท ออร์ก แล้วก็ดูว่าขั้นตอนในการสอบมันเป็นไงเพราะว่ารู้สึกว่าปีที่ผ่านมาเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยน requirement ไปแล้วเพราะว่าโควิดด้วยเหมือนกับว่าเขาไม่เขา
อืม
cut cut out a a a ยู เอส อ่า a step two clinical skill ไปแล้วเหมือนกับมันไม่มีมันไม่สามารถมี interaction ระหว่างระหว่างคนไข้อะไรอย่างเงี้ยได้ไงเพราะว่า infection control ใช่ปะเออก็หาข้อมูลตั้งแต่เริ่มแรกหาข้อมูลเรื่อง
อืม
เรื่องเอ่อ เอ่อ paperwork อะไรที่ต้องต้องส่งไปบ้างเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องที่ว่าเราขอ dean letter จากที่เมืองไทยขออะไรเอ่อเป็นเป็น diploma อะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีการแปลภาษาแล้วก็
อ่า
take time
อืม
ช่วงนั้นจะ transfer อ่าไอ้พวก paperwork อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอ่อ แล้วก็ รู้สึกว่าโรงพยาบาลในเมืองไทยน่าจะทุกน่าจะทุกโปรแกรมอะที่รองรับที่นี่เพราะว่าเวลาเข้าไปใน ยู เอส เอ็ม แอล อี ดอท ออร์ก ก็จะบอกเลยว่าโรงพยาบาลไหนที่สามารถที่จะสอบได้ เออ
ว้าวก็ก็ก็ถือว่า
เออ
ดีนะก็คือการเตรียมตัวแล้วมันก็เป็นสิ่งสำคัญควรเตรียมตัวตั้งแต่เริ่มเริ่มแล้วคราวเนี้ยคือก็รู้ว่าคือพี่อ๋อยก็แบบงานยุ่งนะก็แบบอยากจะขอบคุณอีกทีที่แบบว่าวันเนี้ยอุตส่าห์ให้โอกาสแบบ
อืมอืม อืม
มาทำทั้ง episode หนึ่งกับสองอยากให้ความรู้กับเพื่อนๆน้องๆได้เยอะมากๆเลยนะแล้วคราวเนี้ยคือแบบรู้ว่าพี่อ๋อยงานยุ่งแล้วต่อไปอยากจะคือแบบว่าเห็นอยากจะมีแนวในการแบบช่วยแนะแนวคนรุ่นใหม่ๆไหมแบบว่าถ้าสมมติน้องๆสนใจอย่างเงี้ย คือเขาสามารถแบบ รู้ว่างานยุ่งแล้วเขาสามารถไป follow พี่อ๋อยได้ไหมหรือว่าคิดว่าจะมีแผนทำ YouTube หรือว่าให้ทำเพจทำอะไรให้แบบคนได้มาแบบ ถามอะไรไหมคืออันนี้ถามเฉยๆว่ามีมีแนวคิดพวกนี้ไหม
คือมีมีมีแนวคิดแต่ว่าคือการที่การที่พี่อยากที่จะจะให้เอ่อจะให้ความรู้เนี่ยไม่ใช่เป็นในทางวิชาการเพราะทางวิชาการยูก็ไปหาในในหนังสืออะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าจะเป็นในลักษณะของการว่าเตรียมตัวที่จะมาอเมริกาต้องมี
อืม
pitfall อะไรบ้างที่ you น่าจะรู้
อ่าฮะ
มันจะยากตรงไหนบ้างเวลาการใช้ชีวิตในอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การเตรียมตัวสอบเอ่อ
อืม
YouTube เนี่ยเป็นอะไรที่อยากทำเหมือนกันแต่ว่าพี่ไม่มี skill ทางด้านนี้ไงไม่รู้ว่าต้องเริ่มทำยังไงตัดต่อวิดีโออะไรอะไรอย่างนี้ยังไงแต่มีน้องๆที่เหมือนกับว่าเอ่อ
อ่า อ่า
direct message ไปถามทาง Facebook โดยตรงว่ามายังไง
อืม
มายังไงทำเตรียมตัวอะไรบ้างอะไรเงี้ยมีมีบ้าง
เยี่ยมก็ก็คิดว่าเนี่ยเดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่มีก็คอยแบบช่วย support พี่ออยอีกทางหนึ่งก็ใครที่สงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์มาใน YouTube อ่าที่ฟังอยู่ของพี่มิกไว้ก็ได้แล้วถ้ามีคอมเมนต์อะไรแล้วแบบพี่พอจะแบบว่าอ่า relay ไปให้พี่อ๋อยได้ก็เดี๋ยวเผื่อไว้ช่วยกัน co กันตรงนั้นเนาะเพราะพี่อ๋อยแบบ
อืม
นี่แบบยุ่งมากเลยก็เลยแบบเกรงใจไม่ไม่อยากให้แบบ เออ <laughs> ไม่มีเวลาอยู่แล้วแล้วครั้งเนี้ยคือคือก่อนที่จะจบเนี่ยก็คืออยากจะรู้อีกสองประเด็นคือว่า สมมติงานสายของเราเนี่ยคือโอเคว่าเราอาจจะเริ่มต้นที่เงินสองแสนสองแสนห้าแล้วโอกาสที่จะ growth ไปอ่ะมันสามารถ growth ไปได้แบบขนาดไหนคือเราต้องทำงาน overtime เพื่อที่จะได้เงินมาเยอะขึ้นหรือว่า มันจะค่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆพอประสบการณ์เราเพิ่มขึ้น
ลักษณะของการหมอเอ่อการไม่ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็ตามอ่ะเออ job growth ของทาง medical career เนี่ยมันจะไม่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 จำเหมือนกับเอ่อทางสาขาอื่นเพราะว่าเรา start ที่มันสูงมากแล้วไง
อืม
แล้วคือ ลักษณะของหมอเนี่ยมันเขาเรียกว่าทำงานมันเป็น task ไงคือเขาจ้างเราไปเพื่อที่จะทำ
อืม
procedure อย่างอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยที่เขาต้องการให้เราทำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหมอที่อยากที่จะ หาอะไรที่เป็นประสบการณ์ทำงานอะไรใหม่ๆพี่คิดว่านะเอ่อถ้าเกิดว่าใครสนใจทำ research อะไรอย่างเงี้ยน่าจะน่าจะ branch out ไปทำพวก research อะไรอย่างนี้ได้เพราะว่า เอ่อ eventually นะถ้าเกิดว่า you มีประสบการณ์ด้าน research เงี้ยสามารถที่จะทำงานในพวกใน pharmaceutical company ได้
อืม
แล้วก็ job growth ทางทางด้าน medical เอ่อ medical skill พวกเนี้ยมันจะไม่ มันจะตามตามจำนวนคนไข้ที่เราเจอที่เรา see ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากที่จะได้โบนัสเยอะขึ้นเราก็ต้อง see คนไข้เยอะขึ้น
อืม
เราก็ต้องเอ่อทำ เอ่อผ่าตัดเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นคือไอ้พวกโบนัสมันจะมากับการที่เราผ่าตัดทำคลอดหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำงานหนักขึ้น
อืม ใช่ก็เนาะมันก็
เพื่อที่จะได้โบนัสเออเออแล้วก็คือพอเวลาเราได้โบนัสได้
อ่าฮะ
เอ่อ income เยอะขึ้นแล้วก็ต้องเสีย tax เพิ่มขึ้นอยู่ดี
ใช่ก็
เออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผู้หมอเนี่ยจะต้องเหมือนกับว่าดูว่าเราจะมีอะไรที่มันที่เป็นที่มัน
ต้องคิดดี
passive income ได้อืมไม่ใช่เอ่ออือฮึ
ๆอ่าฮะ อืม อืมก็ดีดีแบบว่าก็ก็ดีนะดูเหมือนมันก็มีโอกาสไปได้หลายลู่ทางนะมันก็แล้วแต่คนนะว่าอยากจะไปทางไหนแต่ว่าแบบของพี่อ๋อยเนี่ยคืออย่างที่เห็นนะก็
อืม
รู้สึก ยังไงอะประทับใจที่แบบเนี้ยก็เริ่มจากที่มาลุยๆนะแล้วก็มาอ่าอยู่ทุกวันนี้จนประสบความสำเร็จถึงเรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วล่ะทุกวันนี้แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆรุ่นใหม่ๆที่อยากจะดำเนินรอยตามนะก็ไงเนี่ยพี่มิกเนี่ยก็อยากจะขอบคุณพี่อ๋อยด้วยแล้วก็ไงก็อยากจะฝากช่องนะครับอ่า
ค่ะ
Mickey Journey USA นะครับซึ่งพี่มิกก็จะหาคนเก่งๆอย่างพี่อ๋อยนะมานำเสนอเพื่อนๆหลายๆคนให้รู้จักให้ลองดูว่าการใช้ชีวิตหรือว่ามุมมองของเขาเป็นยังไงนะครับแล้วก็เรามา ลองดูว่าสิ่งนั้นมันเอามา apply กับตัวเราได้ไหมหรือว่าใช้ดำเนินรอยตามได้ไหมอะไรเงี้ยก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อาจจะฝากไว้เท่านี้ไงก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวอาจจะพาพี่อ๋อยมาพูดให้กับเพื่อนๆฟังอีกนะครับถ้าเรามีโอกาสเนาะแล้วเดี๋ยวไงไว้มาเจอกันนะครับพี่อ๋อยอืมโอเคครับสวัสดีครับทุกคน
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ